สวัสดีค่ะ morning ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่คอนโดแล้วค่ะทุกคน ก็ยังเก็บของไม่ครบนะคะ รู้สึกว่าแสงคอนโดดีมาก แสงแบบเข้าหน้าฉันแบบโหดมาก เมื่อวานเสียงแบบจะหายเลย มีการเก็บของกันไปเบื้องต้นนะคะ ให้ดูนะคะว่าเมื่อวานของเรามีประมาณไหนนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็ย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโดเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือของของมิมคนเดี๋ยวขอจัดของก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูก่อนจัดนะคะ ให้ดูห้องนอน ของมันเยอะมากทุกคน เยอะมาก
แล้วก็เดี๋ยวมาดูหลังที่เราเก็บกันนะว่ามันจะดีขึ้นประมาณไหนเพราะว่าของเยอะมาก ให้ดูวิวก่อนดีกว่าของอะเรายังให้ดูไม่ได้ วิวห้องนอนนะคะ แสงเข้าดีมาก เราจะทำคลิปกันแบบดีมากต่อไปนี้นะคะ ทุกคนและนี่ก็คือวิวของมินนะคะ เราก็จะได้แบบวิวสวยงามแบบนี้เลย ก็คือดีมากแล้วมินอยากจะให้ดูข้างล่างมีสระบัวทุกคน โทรศัพท์มินจะร่วงไหม มองเข้าไปข้างล่างนะคะ มันจะเป็นสระบัวแบบนี้เลย คือแบบน่ารัก น่ารักมาก feel แบบอุ้ย ฉันแบบมีคอนโดอยู่แล้ว อืมประมาณนี้นะคะ ดีงามมาก เมื่อคืนนี้อีฉันตื่นเต้นมาก ฉันนอนไม่หลับจ้า วันแรกที่รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันนอนไม่หลับเลย จัดของกันต่อนะคะ แล้วก็เรามีขึ้นบ้านใหม่นะ ของไทยอะเลขสิบเจ็ดอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเลขแบบ อาจจะไม่ค่อยมงคลอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าคือเราสะดวกวันนี้ แล้วก็พ่อกับแม่ก็คืออวยพรมาเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ขอให้เป็นวันดีกับลูกให้เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วรวยนะคะ เลิกตามใจฉัน แต่ว่าคำอวยพรของพ่อแม่ก็คือสำคัญที่สุดแล้วนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ทำร้ายเราไม่ได้ค่ะ เราจะอยู่วันไหนก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเรามีผู้มีพระคุณสองท่านอวยพรเรา มาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ทำการย้ายหลวงพ่อมาทุกคน และที่ฉันเป็นคนที่กลัวผีมากค่ะ ดิฉันก็เลยมีท่านท้าวเวสสุวรรณมานะคะ หลวงพ่อ หลวงพ่อที่มีนับถือก็คือมิ้นอยู่จังหวัดชัยนาท อ๋อ ก็จะเป็นหลวงพ่อเท่านะคะ วัดข้างข่าวใกล้บ้านมิ้นนะคะ แล้วก็ฉันมียันขอบเพชรอีกหนึ่งจ้า เดี๋ยวเราขออนุญาตหลวงพ่อนะคะ เอ่อ ถ่ายลงหน่อย นี่นะคะทุกคน นี่ก็เป็นโซนแบบพระเลย นี่ก็คือต้นนางกวักของเรานะคะ มีน้องใบด่างหนึ่งนะคะ เกือบไม่รอดชีวิต น้องแบบเอ็นแล้วด้วยเนี่ย ก็คือน้องไม่ค่อยได้รับแสงแล้วน้องแบบคงตกใจอะ่ะ เพราะว่าปกติมิ้นเลี้ยงแบบให้อยู่ห้องแอร์เลย ก็คือไม่ค่อยได้มารับแสงอาทิตย์ แต่วันนี้เขาต้องเจริญเติบโตด้วยแสงอาทิตย์นะคะ เป็นกำลังใจให้เขา มิ้นคิดว่าเขาจะต้องแบบเติบโตได้นะคะทุกคน อุ้ยดูดิใบน้องขาดอะทุกคน เมื่อวานนี้แบบอยู่ในช่วงขนส่งแล้วแบบไปโดนบึ๊บ น้องดังแกรดนะคะ เกือบตายนะคะ แต่ว่าน้องก็ยังรอดชีวิตอยู่ ถ้าจัดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูกองทัพเราต้องเดินด้วยท้องนะคะ ซื้อข้าวเซเว่นมากินนะคะ เซเว่นอยู่ใกล้มาก คือสถานีตำรวจก็อยู่ตรงนี้ อยู่แบบใกล้ฉันมาก คือตะโกนบอกว่าแจ้งความหน่อยค่ะ อย่างนี้ก็ได้นะทุกคน คือมันใกล้มาก แล้วก็อยู่ใกล้มหาวิทยาลัย ใกล้แบบสี่เก้าถึงทำเลหน้าขายของมาก เหลือพ่อกับแม่ต้องมาเติมห้องให้ เพื่อความปังปุริเย่เขาจะทำเก็บเสียงดีอะเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงใครเลยพอเดินแต่ว่าพอเปิดประตูออกไปข้างนอกอะก็ได้ยินเสียงคนแบบเปิดโทรทัศน์ทีวีอะไรอย่างเงี้ย แต่พออยู่ข้างในก็คือเงียบมาก แล้วก็คือนกเตรียมมาทำรังตรงคอมแอร์แล้วนะคะ ตอนนี้ความน่าสงสารของเราก็คือเขาไม่ได้แถมฟูกมา วันนี้ว่าจะไปดูฟูกแบบไม่แพงมากมาใช้ก่อนนะคะ เพราะว่างบแบบ มีจำกัดจ้า คือคอนโดก็มีค่าใช้จ่ายก่อนเข้ากู้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของธกส เดี๋ยวพวกเงินกู้อะไรพวกนี้เดี๋ยวมาอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เห็นแบบลักษณะแล้วก็รู้ว่ามันอยู่คอนโดอะไร แต่ว่า เราขออุบอิบไว้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า โซเชียลสมัยนี้มันน่ากลัวใช่ไหม ถ้าเราบอกที่อยู่ไปหมดอย่างเงี้ย อาจจะมีคนตามเรามา มันก็อันตรายอีก ถ้าเราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย คงสเต็ปพัดลมอยู่เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะเบนก็จัดห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ห้องยังไม่ได้มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวนี้จะถ่ายให้ดู ก็คือเป็นโซนห้องครัวเรานะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีหิ้งพระเราก็เลยเอาหลวงพ่อนิมนต์ไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าเป็นที่ที่สูงที่สุดแล้วในห้องนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องครัวทั้งหลายของเรานะคะ แล้วก็พวกยาต่างๆ ที่ใส่จานที่ล้างจานนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของแห้งแล้วก็ ต่างๆ มีครกมีข้าวมี ผลไม้อันนี้ก็คือเราไหว้พระนะคะ แล้วเราก็ลามานั่นเอง ตรงนี้ก็จะดูไม่เอ่ย เป็นโซนตู้เย็นแล้วก็เป็นของแบบ ของเราอะทุกคนที่ยังไม่จะเอาไปเก็บชัยนาทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกับข้าวของเราเองที่เรากินแล้วแล้วก็เก็บไว้นะคะ ทุกคนประหยัดนะ อันนี้คือโซนนี้ก็คือเราจะเก็บชัยนาทนะคะ มันก็จะเป็นแบบถังที่หนึ่งเสื้อผ้าถังที่สองเสื้อผ้า แล้วตรงนี้เราก็คัดมาเป็นผ้าคีริ้วเรานะคะ ทุกคน อันนี้เป็นขาของชั้นวางของนะคะ เรายังไม่ได้ตั้งเพราะว่า มันไม่รู้จะตั้งตรงไหนนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบวิวข้างนอกตากผ้า ก็จะให้ดูให้ครบไปเลยสำหรับใครที่แบบอยากดู ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบอุปกรณ์นะคะ เราที่เราทำน้ำสมุนไพรขวดก็ยังเหลืออยู่นะคะ เราทำเพจน้ำสมุนไพรพวกน้ำกระเจี๊ยบลำไยเก๊กฮวยอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือถังที่เราจะเอากลับบ้านเหมือนกันค่ะ แอบดูวิวนิดนึง ต่อนะคะ ก็เปิดเข้าไปนะคะ ทุกคนก็จะมี ชักโครกแบบนี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็คือ อุ้ย การแต่งตัวของอีฉัน <laughs> ไม่ต้องถือสานะคะทุกคน กระจก ที่ เราจะต้องล้างแหละ มันเริ่มขุ่นละ นี่ก็คือที่ล้างหน้าของเรานะคะ แล้วก็เป็น โซนอาบน้ำ เพิ่งทำน้ำอุ่นไม่มีนะคะ รองบต่อไปค่ะ ปิดค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ จะลุกหน่อย อันนี้คือกระเป๋าที่มิ้นไปทำงานนะคะ กระเป๋าสตางค์ แล้วก็มีโซฟา มีโต๊ะวางของมาให้นะคะ ก็ของเยอะก็จะแบบแอบๆซ่อนๆนะคะ ทุกคน โซนต่อไปห้องนอนค่ะ ชวบ เตียงไม่มีค่ะทุกคน เห็นไหม เตียงเราไม่มีนะคะ อันนี้คือแผ่นไม้นะคะ แล้วก็ผ้าปูสี่ชั้นนะคะ ทุกคน นี่คือผ้าปูของเรา แล้วก็มีหมอนแบบหมอนยังใช้ใบเก่าอยู่นะคะ ไม่ได้ซื้อใหม่นะคะ เดี๋ยวเปิดไฟสักนิด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อะไร ที่ทำผมต่างๆ น้ำหงน้ำหอมอะไรต่างๆนะคะ คือแต่งหน้าก็ยังไม่มีตัวเครื่องแป้งอีกเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน ก็ไม่มีอะไรนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกยาหอมยาลมยาดมยาหม่องใบประกันอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็นี่เป็นตู้เสื้อผ้าบิวอินค่ะ จะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ เปิดมานะคะ มันก็จะเป็นใจเสื้อผ้าเต็มตู้เลย อัดกันแน่นไปหมดเลยจ้า อัดกันแน่นมากๆเลย ก็ยังคิดอยู่นะคะว่าเราเขาจะพังไหม เพราะว่าหันไปทางไหนก็เจอแต่เสื้อผ้า เสื้อผ้าทั้งนั้นเลย ยาวมาก หมดแล้วนะคะ โซนที่มิ้นแต่งมิ้นไม่ได้ให้ทุกคนดูตอนที่มิ้นทำ เพราะว่าตอนที่มิ้นทำก็คือไม่มีที่ยืนเลย ก็ของมันเยอะมากๆนะคะ และนี่ก็คือต้นไม้ของเรานะคะ ทุกคน ที่เราเอามาจากที่เก่า เขาก็แบบไม่ค่อยได้แดด อุ้ยลิปหาย เขาก็คือไม่ค่อยจะได้แดดเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยเอามา ให้เขาแล้วก็ เราหันให้เขาแบบอยู่กับ แดดเลยจ้า เพราะว่าเขาไม่ได้โดนแดดมาทั้งชีวิตเขาแล้ว เอาลิปสติกหาย ลิปสติกฉันหาย ก็นั่นแหละทุกคนประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่มีอะไรรีวิวแล้ว ประมาณนี้ก็เดี๋ยวจะมีการทำคลิปนะคะ ที่เราหยุดไปนานก็คือเข้าครัวกับมิ้นหายไปเลย ตอนนี้เรามีครัวแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปเข้าครัวกันนะคะ แล้วก็คลิปรีวิวเราก็จะต้องสวยขึ้นแน่นอน เพราะว่าเราเปลี่ยนที่อยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้งบหมด ก็ปิดคลิปกันก่อนนะ อ้อลืมดู อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางรองเท้า โอ๊ย ชั้นวางรองเท้า ชั้นวางรองเท้า แล้วก็น้องพัดลมของเรานั่นเองนะคะ คือพอดูอย่างเงี้ยมันก็จะดูกว้างใช่ไหม เพราะว่าเขาจัดเป็นส่วนๆมาให้ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้กว้างนะคะ เหมาะกับการอยู่สองคนอะไรแบบนี้ เออแบบถ้าอยู่กันเยอะอย่างนี้ก็ ก็น่าจะอยู่ได้แหละ แต่จะนอนนอนตรงไหนกันแค่นั้นแหละทุกคน ประมาณนั้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปรีวิวคอนโดของมิ้นก็จบลงเท่านี้ แล้วก็เดี๋ยวเอา อี พี หน้ามาบอกกันนะคะ ทุกอย่างว่า เอ่อ เรายื่นกู้ยังไง ใช้เวลาเท่าไหร่ เอ่อ เงินเดือนประมาณไหน ได้ห้องราคาเท่าไหร่ ใช้เวลานานไหม กู้กับธนาคารอะไร แล้วก็รอผลกว่าจะเข้าอยู่ตั้งแต่วันแรกที่เรายื่นยันวันเข้า ใช้เวลากี่วัน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย